ครับ สวัสดีครับ พบกับตั๋งชาแนล เกษตรกรไก่ป่า <laughs> เอาไปเรื่อยๆผมว่าแต่ซื้อข้าวเปลือกกับอาหารไก่ อ่าก็ได้มอเตอร์ไซค์ห่าง ที่แรกก็สิเอามาสี่สอบ สิเอามาสี่สอบ แต่ว่าเอามาบ่ได้ครับ กับเงินบ่มีที่สำคัญ เลยได้มาสามสอบ โอ้รถเฮาก็มีแต่ขี้ไก่เบิ่งติล่ะนี่เลี้ยงไก่มันเป็นแนวนี้มันเปื้อนมันสกปรก เรือนก็มันป่าดงดิบ อืม กกไม้มันครึ้มอยู่ สามสอบนี่ก็สิได้ บ่พอเดือน ไก่ก็บ่หลายเดะครับ ไก่ก็ซุมนี้ก็ประมาณสิบตัวในหั้นก็ประมาณยี่สิบกว่าตัว ไก่น้อยไก่ใหญ่น่ะรวมกัน ใช้เดือนหนึ่งอยู่ประมาณสี่สอบ แบบขังเลยครับ บ่ได้ปล่อยเลย ก็ปีนี้ผลผลิตก็ บ่ได้ตามเป้าครับ ไก่น้อยตายเยอะ แต่ว่าก็มันได้ดูแลกันแล้วก็ต้องเฮ็ดต่อไปครับ ผู้ใดสิเลี้ยงก็คิดดีดีครับ ค่าอาหารนี่เปลืองอีหลี คันเรามีพื้นที่ปล่อยนี่สิดีมากเลย เราไปปล่อยแล้วก็บ่มี ศัตรูบ่มีหมามากัดบ่มีหยังมาอันนี้ จะดีมากเลยเรารอเก็บผลผลิตมันเอาเลย อันนี้มันอยู่กลางบ้านครับ ปล่อยบ่ได้มันก็ไปรบกวนเพิ่นแต่ส่ำนี้ก็รบกวนพอแรงแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่มีหม้องย้ายไปครับ ถ้าย้ายไปทุ่งก็หมาครับ อัศจรรย์ อยู่บ้านก็มันได้ดูแลทั่วถึงแต่ว่าก็รบกวนเพื่อนบ้านครับ ไผสิเลี้ยงนี่ ต้อง อันนี้ผมก็พยายามอ้อมไว้แต่ขนาดอ้อมไว้ก็ยัง ออกมาคือเก่าครับ ตัวมันเก่ง ตัวมันบินออกมา ถ้าเราบ่อยากให้อ้อมเราก็ลงทุนซื้ออีกซื้อรำมาให้มันเคลียร์ครับ มันก็สิอยู่นำรำนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็สิเปลืองค่าใช้จ่ายเราขึ้นมา เฉพาะผมนี่ไก่ประมาณสามสิบตัวนี่ ใช้เดือนละสี่สอบครับ ก็มื้อนี้ก็สิปล่อยออกไปนำแหน่ครับขังซุมไว้หั้น อ่า อันนี้ ตรงนี้กำลังเลี้ยงไก่ครับแต่ ผลผลิตปีนี้บ่ได้ตามเป้าครับ ไก่ผู้ได้น้อย ให้ความหวังคือไก่ผู้ครับ ลูกมันไก่ผู้เพราะว่าเราขายตัว แต่ว่ามันไก่ผู้มันน้อยครับ นี่มื้อนี้ไปนับเบิ่งนี่ก็ ไปนับเบิ่งก็ประมาณบ่พอสามสิบตัว บ่ฮอดแต่แม้สิบตัวก็ว่าน้อยแล้ว ไก่ผู้ตัวสิเป็นไก่ผู้ไปหน้าก็ประมาณสิ ได้บ่พอสิบตัวสิบตัวนี่ก็ โอ้บ่คุ้มค่าอาหารครับค่าเพาะพันธุ์ก็บ่ได้ครับเฮ็ดจั่งใดมันได้เลี้ยงมาแล้ว ถอนตัวบ่ได้ครับเลี้ยงต่อไป สามสอบนี่ก็บ่พอดอกครับ ไปปลายเดือนก็จั่ง ไปเอามาเพิ่มอีกจักสอบ